ด่วนเกษตรกร เจ็ดแสน กว่าราย ส่อชวดเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าหลังครม.มีมติอนุมัติโครงการเยียวยาเกษตรกร เดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนว่า เกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนให้เร่งไปดำเนินการตรวจสอบจากต้นสังกัดก่อนว่า ฐานะของทะเบียนเกษตรกรขณะนี้เป็นอย่างไร เพื่อป้องกันการตกหล่น เพราะขั้นตอนการคัดเลือกเกษตรกรขณะนี้เกือบสมบูรณ์แล้วล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรนำข้อมูลทะเบียนเกษตรกรหน่วยงานอื่น กลับมาซ้อนกับทะเบียนเกษตรกร หรือทบก.ของกรมส่งเสริมการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แยกหัวหน้าครัวเรือน หกจุดหนึ่งเก้าหก ล้านครัวเรือน สมาชิก สิบจุดหนึ่งสามหก ล้านครัวเรือน จากก่อนการตรวจความซ้ำซ้อนมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมด สองจุดสองสามเก้า ล้านรายนายเข้มแข็งกล่าวต่อนะคะว่าแบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่พบเลขบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่งจุดแปดสาม ล้านราย ในจำนวนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัว หนึ่งจุดสามห้าสี่ ล้านราย เป็นสมาชิก สี่จุดเจ็ดหก แสนราย ในจำนวนนี้ไม่พบเลขที่บัตรประชาชนจำนวน สี่จุดศูนย์เก้า แสนราย และยังมีทะเบียนของกรมปศุสัตว์จำนวน สองจุดหกเก้า ล้านราย กรมประมง สี่จุดสามหก แสนรายสำหรับทะเบียนยางพาราจากการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท มีเกษตรกรลงทะเบียนจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดห้าหก ล้านราย ในจำนวนนี้เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขที่บัตรประชาชน หนึ่งจุดสี่เจ็ดแปด ล้านราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่ ล้านราย เป็นสมาชิก สามจุดหกสาม ล้านราย ในจำนวนทั้งหมดไม่พบเลขที่บัตรประชาชนจำนวน สองจุดเจ็ดแปดหนึ่ง แสนรายขณะที่ทะเบียนชาวไร่อ้อย ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย พบว่าจำนวน สี่จุดสามแปดสี่ แสนราย เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามจุดหนึ่งสามห้า แสนราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว สองจุดหนึ่งแปดหนึ่ง แสนราย เป็นสมาชิก เก้าจุดห้าสี่ หมื่นราย นอกจากนี้ในส่วนของทะเบียนชาวไร่ยาสูบ จากการยาสูบแห่งประเทศไทยพบว่ามีจำนวน สามจุดสามห้า หมื่นราย เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สามจุดศูนย์หก หมื่นราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว สองจุดศูนย์หนึ่ง หมื่นราย เป็นสมาชิก หนึ่งจุดศูนย์สี่ หมื่นราย ในจำนวนทั้งหมดไม่พบเลขที่บัตรประชาชน สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ราย และกรมหม่อนไหมมี สามจุดเก้าหก หมื่นราย เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สามจุดห้าหนึ่ง หมื่นราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว สองจุดศูนย์หนึ่ง หมื่นราย เป็นสมาชิก หนึ่งจุดหนึ่งห้า หมื่นราย ในจำนวนทั้งหมดไม่พบเลขที่บัตรประชาชน สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ราย สำหรับผู้ที่ไม่พบเลขที่บัตรประชาชนนั้น อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ดังนั้นจะต้องเข้าไปติดต่อหน่วยงานเพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ในการยืนยันการเป็นเกษตรกร ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดแสน กว่าราย นายเข้มแข็งกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ